สบายดีป้าลุงพอส่องน้องมอสคือเก่าลุงเอ้ย มื้อนี้ตอนเช้าๆลุงเอ้ย <coughs> เจ็ดโมงกว่าแล้วตอนนี้ก็ หากตื่นนอนมาลุง โอ้เต็มแดดตั้งแต่เช้าๆเลยนี่ผม เจ็ดโมงแล้วแดดแล้วลุงเอ้ย มื้อนี้สิพาป้าลุงลงไปหาสอนอยู่หนองป้าลุงเอ้ย แม่เฒ่าเพิ่นว่ามีหยังก็ ไปสอนละหวก สอนละหวกมา แถวนี้แหละป้าลุงเอ้ยมองเฮามากันมันขนุนนี่กุ๊ก ฮะ กระป๋อม กระป๋อมก้ากระป๋อมก้า
เป็นไงบ้า
นี่กุ๊กนี่ก็มีแล้วทุนนี่ เห็นกระป๋อมกาว่าซั่น นี่นี่เขาแดกแล่นเขากุ๊กนี่กุ๊กติ๋วน้อยนี่เห็นอยู่ เห็นอยู่บ่ นี่
เห็นปะ มันอยู่เหงามันบ่ตอนนี้ มันแรงไปเลย
โอ้ใบมันลายผมเห็นเด้อลายงากกติ๋ว
เป็นไงทำไง ไงทำได้
ป้าไว้เนี่ยเขาจะบ่เอาดอกกระป๋อมก้านะ ปะ
แทนนี่มันแรงมา
จำแคนว่าซั่นกระป๋อมก้าจำแคน มันมีหูอยู่บ่ในโพนนะ ปะลงสอน มันมีจักจั่นคือบ่ฮ้องว่าถ้าคำเตยนี่
บ่อยากดอก กระปอมอยู่บ่กินเนาะ
ฮะ
กินมันหัว
มื้อน่ะก็ก้อยล่ะกระป๋อม
<laughs> ก้อยก็ก้อยบ่เป็น
<laughs> ก้อยกระป๋อมนะ
อืม
ไปก้อย
บ่เห็นนี่ละเฮ็ดเดียว
แล้วสีกเอา
บ่ผัก อืม
ผักเอา ปกติก็จะผักเอาลวด ตำให้มันมุนเนาะ สีกเอา
เราเฮ็ดบ่เป็นเนาะ
เอ้า เราเราบ่เคยก้อยกระป๋อมติ
พ่อก็เราบ่ได้เฮ็ด เราบ่ค่อยเฮ็ดดอกมันก็ขี้อายเฮ็ด
อืม
ดีเลย
อันสอดเป็นงบได้นะ ขอโทษ อันเอาจักงบ สอนนี่ บ่ กะให้จักห้าบาทเนาะห้าบาทบ่ได้แล้วก็กลับ ห้าบาทนี่ภายในห้าบาทนี่บ่ได้แล้วก็กลับน้องนี่ <coughs> ฝนตกใส่ลงไงมากันอึ่งมื้อนี้ พากันแล่นลงหยาดกับบ่ทูนน้องนี่แหละ แบบมันห้องอึ้งอ้างอ้างอยู่หัวปลุลิปโลแลมอยู่ พากันแล่นใส่อึ่ง <laughs> มันสิมีละหัวอีบ่
นี่ละบ่มันมีบ่คือ
มาสอนละหัวบ่รู้ไงถ้าลุ้นนำกันสิได้หรือบ่ได้นี่เราก็บ่ฮู้คือกัน เปียกแต่เช้าเลยมื้อนี้ <coughs> เดี๋ยวให้น้องครูไปตากล้องให้ โอ้มีเสียงอะไรวะ <laughs> หลุดตัวทูนะ
ยินข่าวมีหมกหวกก็รีบลงมาเลย
จะสิได้บ่ได้ลุ้นนำกันบ่ลงไง บาดแหละลงเอาลงเลยมันบ่มีไม้
มีคอน
พี่งามพวก
มี
เอ๊ะเราหัวมันนี่
ไม่ใช่
มันบักหลายหนึ่ง
ลายตื่นได้ นี่เราหัวพัก ป้าตัวเราหัวกูลง
มันแม่นติละหัวกินได้เนี่ย
เราหัวตัวนี้แล้ว
เอออันนี้เราไปไปคุบเอาแม่ผู้เคยเขียด
แล้วหัวปลาดุกนี่ นี่ อันนี้ลูก
บ่เขียดชายจะกินบ่
อีอีแม่มีคู่
บ่เขาเจ้าบ่กินเขียดชายนี่
นี่ลวกปลาดุก
เราหัวเราหัวหยังวะเราหัวอึ่งบ่
ลูกปลาดุกลูกยังสิเป็นละหัว
เราหัวเขียดบ่บ่ลงเฮาก็บ่ฮู้จักคือกันเราหัว นี่เราหัว เจ้าเราหัวหยัง
เฮ้ยมันคือมีค่าเต้นไปแล้วเก็บเอา
เกี่ยวละ
มันกินได้บ่
เจ้าเราหัวหยังวะทุน
มันกินได้
หัวกบ
เราหัวกบเออแม่นแหละเราหัวกบเรากบกบกบไปทันไข่
อืม
ฮะหัวเค็ด
ละหัวอึ่งนะจ๊ะ
อึ่งเราหัวอึ่งนั่นแหละ
บ่แม่นดอก
เราหัวเขียดตะปาดบ่ เราหัวหยังบ่ลง
มันเป็นตะกินแล้ว
เฮาก็บ่ฮู้ เอาแล้วนะออมแกงบ่ลงไง บาดแรกก็ซ้ำนี่ถือว่าโอเคเด้บ่ได้ไกลปานใด
เบิ่งแต่คนสอนก็สิบ่เข้า
มันเข้าบ่ได้มันบ่มันอันนั้นเฮมันอันนั้นมันเงี่ยงมันอันนั้นบ่ทุนเนาะ มันลงอยู่ทางกลางทางขอบมันบ่ลงนำ บาดแรกบ่ลงไง <coughs>
ดินหลาย
ฝนตกเพิ่นมักมีละหวก ปกติจะสอนทางไร่นาละหวกถ้าน้องอะนะ
หัว
ฮะ
ไม่พาปีกละหัว
ปกติเขาเจ้าปิ้งกินละหวก
บ้าดิ
เอ้า
เกิดมาบ่เคยเห็น
เขาเจ้าจี้เด้ละหวกนี่เขาเจ้าจี้
เออเออเออบ่เชื่อก็บ่เคยเห็น
<laughs> น้องคุณบ่เชื่อ <laughs> น้องคุณบ่เชื่อว่าเคยปิ้งละหวกว่าซั่น ทุนบ่ทุนเคยกินอยู่ ปิ้งละหวกเด้
บ่เคยเห็นนะทุน
บ่เคยกินอีก <laughs> ไผก็บ่เคยกินปิ้งละหวกบ่รู้ไง ขนาดน้องมอสเองยังบ่เคยกินเคยกินแต่แกง <laughs> ปิ้งละหวก <laughs>
ละหวกปลาดุกไม่ได้ใช้
ปิ้งละหวกเพราะมันโหดมันสิบ่
ปลาดุกมันบ่เป็นละหวก เป็น มันก็เป็นปีคือกัน
ละหวกตอนอันตอนมันเป็นละหวกนี่ละหวกยังกินได้เบิดบ่ลูกเอ้ย
อืม
คันแนวมันใหญ่แล้วแบบเราสิกินบ่บ่กินบ่นะก็แล้วแต่คน
อันสอนสอนละหวกยังก็ละหวกอันเขียดยังก็ทุนตะกี้ได้แบบว่าสอนบัตรหนึ่งแล้วได้ครึ่งคู่นะ
หึ ละหวกแก้ว
ละหวกตัวน้อย
เออนั่นแหละละหวกแก้ว
กินแค่
หางอันอันหางแดงนั่นล่ะวะ
ตัวน้อยใหญ่
เออตัวน้อยหางอันหางแดงๆนะ
จักแล้ว
อยากน้อยๆดอกตัวนะละหวกแก้ว
กิน สอนบัตรหนึ่งได้ครึ่งคู่อันสองบาทเมื่อเลย
ปาโตสอนสอนน้องได้
น้องนี่แหละทุน
น้องนี่
อืม มันยังบ่ทันมี
อืม เดี๋ยวถ้าเบิ่งรอบสองลงเลยสิมาหรือบ่มา ลุ้นนำกัน
ลงหูลงหู อึ่งมันขวัดไขว้มันแล้ว
อึ่งมันขดไว้แล้วบ่ บาทสอง โอ้ได้หลายกว่าเก่า คืออยู่เลย
<laughs> สหายมดได้นี่ ไปไสต้องไปนำกัน
บ่ต้องเอาเขียดทรายนะ
เอา
เขาเจ้าบ่ค่อยกินมาได้ดอกเขียดทรายฮะ
เฮ้ย
เห็นแต่เขาแม่นอยู่ป่าอันป่าข่อยนะเขาเจ้ากินเขียดทราย
กลับบ่
เขียดทรายเขียดตะแอก
กลับบ่กิน
จักบ่เคยกินบ่กล้า
แล้ว
อีหลี บาทสองบ่ลงเลยโอ้หลายแต่บาทสองนี่ แทบจะบ่ได้สอนเลยแต่บาทสองนี่กึกกึกกักกักอยู่เนาะบ่ทุนเนาะ มันมีไม้บ่ลงเลย
อันนี้ยังหน่อยนะทุนเนาะยังมันลายนะเป้า
ขวดเอาขวดเอาหรือบ่
อืม อันนี้มันยังถ้าถ้าพ้นตกอีกเทื่อที่สองป่ะ มันจังสิลาย
ถ้ามันตกเทื่อที่สองน้องคูนะ หุบเอาแล้วนะบ่ทุนเออ เมื่อก็ล้างนี่แล้ว กวดเอามันจนมันช่วยแล้วบ่ลุงเอ้ย
เสียใจ
บ่ทันเฮ็ดกินได้นี่ อีแม่มาแย่งไปเมื่อคืนนี่
ผู้เดียวแล้วปะ
มาแย่งผู้เดียวนะ
มันปะ มาผู้เดียวแล้ว ยังบ่ตกลายลามาหาการเกียร์ทางหน้าเลยแหละ มาผู้เดียวแล้ว
อืม
ไม่เลือกอันนี้
ไม้มันจากลายไปลงไงคันไม้บ่ลายน่าสิได้อยู่ ไม้มันลายโพดนี่เอาขึ้นเอาลงเอาขึ้นเอาลงอยู่ น้องคูณว่าจะมาสอนตอนแลงว่าซั่น
บ่มีปีกไง อืมมีปีอย่างกับบ่เก็บน้ำเนี่ยงมหอยตะกี้เด้งมหอยนี่นะ งม ดินช่องคุณนะงมไปงมมาปีนข้าวตกใหญ่สองตัว
อันนี้
เออ
บ่อันข้อยมาสอนมื้อนั้นก็เขาบ่เฒ่าช่วงเขาบ่เฒ่าเฒ่ามาเนาะลายดีเนาะบ่ทุนเนาะปิงเนาะ ว่าตัวบ่ทุนสอนปิงลายอีหลีเด้ น้องนี่นะ
ว่าควายลงตลอดเด้
มีแต่ตัวใหญ่เออ
ควายไม่เท้าลงตลอดเลย
ทั้งปลาปลาก็หลายพร้อม
คือว่าปลามาสอดมามาสาเอาบ่
หึ
ปลามาสาเอา
เอ้ยก็สะเอาแล้วมื้อนั้นแล้ว
มันลายบ่
หลายเติบแล้วปลา ถ้าเบิ่งบาดซาบ่ลงไว้จักสิมาหันบ่บาดนี้ จักสิได้หรือบ่ไปหอมเก่าบ่บ่ทุน
บ่เขียดทรายลายเลย
ใช่น่ะลาย
อุ้ยอยากกระปูพ่อ
อื้อยังตำ เบิดบ่ได้
เอาไว้เอาเขียดทรายนะให้เต็งไว้ดู เด้อนะเขียดทรายเต็งพับเต็งไว้เออ
อืมกระปูกระปูเอากระปู เออกระปูยำนี่แซ่บแต่กระปูยำนี่
โอ้ย
หอย
เอาขอ หอยปกกัว
หอยหอยบ่กว้างบ่
มันบ่เป็นหอยสลิ บ่ลายเลยหรอก
รอบรอบนี้หลายบ่
อืม
สองลบไปลงเลย
ที่สาม เก็บมันไหม
เก็บเก็บ เก็บบ่ทุน อันนี้เขาเรียกว่าเหนียวได้นะตะกี้นะ
เหนียว
เหนียวเออเหนียวเหนียวเหนียวลงมันยังน้อยนี่
มีครบตายเด้อ
บ่สิเป็นหยังคบก็เจ็บ
จิบใส่คุกนี่พอจิบแล้วตัว
บ่บ่เจ็บปานใดคบกะตะกี้อะเขาเจ้าย้านเด้
เจ็บเลยเนาะมันตัวใหญ่เนาะ
เด้ตัวน้อยๆนี่หลายเด้อพู้นน่ะ
มันบ่ทันใหญ่
เบิ่งได้สิหาตัวพู้นนี่
มันทันใหญ่เด้คนน่ากระตุกใส่มัน
เบิ่งได้พู้นเรื่องไง
เก็บเอา
ตัวใหญ่นะเอามาแกงกินนะแซ่บเดี๋ยวเหนียวเนี่ยเขาจะสอนเธอให้หน้าบ้านเขานะ บ้านข่อยนะเขาน้องเวิร์กเดี๋ยวเขาจะมักไปสอนมามาแกงกินบ่เคยกินจักเทื่อดอก ก็เคยกินอยู่ที่หักกินบ่ได้บ่ได้กินหลายนะบ่ได้กินแต่เหนียวนะ สอนในระหวกมันก็มีแล้วเนาะลำโตสองโตเนาะ
อืมปิดขึ้นมานำ
อืม ก็จะให้หลายแบบแกงคือระหวกบ่มีบ่ตรงไหนเห็นเขาเจ้าน้องเวิร์กไปสอนโอ้อยากกินนะเขาเจ้าตะกี้ ปัดเฮาไปสอนมันบ่ได้ เขาไปสอนบ่ได้ ลายเลยเหนียวนี่ ปัญญามันใหญ่ยังมาสอนเอาปล่อยลงคือเก่า
อืม บ่สนแล้วก็เก็บเอาเบิดแล้ว
ก็สิได้กลับแล้วป้าลุงไอ้ฮอดนี่น้องมอสสิขอลาไปคลิปแล้วป้าลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องน้องมอสแทนเด้อป้าลุงแล้วว่าคลิปหน้าป้าลุงสบายดีใส่เบิ่งดูละหัวกันนะในลายไปเลยเลย โอ้ยจะใส่น้ำดิ เออ อันกรอบมันกรอบมันกรอบขึ้นมาดู
มันกินได้
เออ
อ้า
ได้ไปจากลายมันได้ไปลงไง
ทุนทุน เก็บไปเถอะ